สวัสดีครับ เราพบกันในรายวิชาทฤษฎีดนตรีสากล4 Theory of Music หลักการประสานเสียง Harmony นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปพบกันในเนื้อหาวันนี้นะครับผม ครับสำหรับในเนื้อหาของ หลักการประสานเสียงครับของเราในเทอมนี้เนี่ยก็เป็นคอร์สต่อยอดนะครับ ในส่วนของ หลักการประสานเสียงของเทอมที่3นะครับผม ก็สำหรับ ในส่วนของวันนี้เนี่ยนะครับ เราจะพูดในเรื่องของ เสียงดนตรีนะครับ เสียงของดนตรีเนี่ยนะครับ ก็อย่างที่บอกแล้วนะครับ เป็น เราในฐานะที่เป็นนักเรียนดนตรีเนี่ยนะครับ กลุ่มเสียงของดนตรีเนี่ยเป็นสิ่งที่ สำคัญสำหรับ การเรียนดนตรีเป็นอย่างมากนะครับ ก็ระดับเสียงของดนตรีเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเราได้รู้จักเสียงเหล่าเสียงแบบนี้มานานแล้วนะครับ โน้ต8เสียงนะครับที่เรา รู้จักกันเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วมันก็จะมีในเรื่องของ sound ของเสียงดนตรีที่เป็นในเรื่องของเสียงต่างๆ เช่นเสียงเครื่องสายเนี่ยนะครับ เสียงที่เป็นเขาเรียกว่า เครื่องเป่าเนี่ยนะครับ นะหรือไม่ก็เป็นเสียงอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยนะครับ ในเรื่องของโหมดเสียงของดนตรีเนี่ยนะครับเนี่ย พอมาเรื่องของหลักการในการเขียนเนี่ยนะครับเนี่ยมันก็จะมีหลักการในการเขียนที่เป็น เสียง8เสียงเนี่ยหลายรูปแบบนะครับ ถ้าเป็นโน้ตไทยเนี่ยเราก็จะเขียนออกมาเป็น โดเรมีฟาซอลลาทีโดเนี่ยนะครับที่เป็นโน้ตไทยนะครับ แต่ถ้าเป็นสุ่มเสียงที่เป็น คำร้องหรือคำอ่านของดนตรีสากลเนี่ยก็จะอ่านแบบตรงตัวนะครับโดเรมีฟาซอลลาทีโดเหมือนกันเนี่ยนะครับ นะแต่ว่าถ้าเป็นชื่อโน้ตเนี่ยนะครับชื่อโน้ตเนี่ยนะครับ ก็จะต้องกลับออกมาเป็นอักษรภาษาอังกฤษนะครับ แต่เดิมแล้วเนี่ยอักษรภาษาอังกฤษเนี่ยก็มาจากบทสวดของคริสตศาสนาคาทอลิกเนี่ยนะครับ ก็ โดเนี่ยก็เป็น C นะครับ เรเป็น D มีเป็น E ฟาเป็น F ซอลเป็น G ลาเป็น A ทีเป็น B และโดเป็น C ก็ถ้าเป็นชื่อโน้ตเนี่ยนะครับ เวลาเราเขียนเนี่ยต้องเขียนเป็นอักษรภาษาอังกฤษ C D E F G A B C นะครับ ถ้าเป็นดนตรีที่เป็น ดนตรีไทยเนี่ยนะครับ หรือว่าดนตรีที่เป็นอิเล็กโทนเก่าๆโบราณเนี่ยก็เรียกว่าโน้ตเชเวนะครับ ก็ใช้ระบบเชเวนะครับ ก็จะเป็นตัวเลขนะครับผม แล้วถ้าเป็นระบบเสียงโรมันเนี่ยนะครับ ก็จะใช้เลขโรมันนะครับ อันนี้จะเป็น ระบบเสียงเลขโรมันที่เป็น ที่เราคุ้นเคยนะครับ ก็เป็นอักษรโรมันนั่นเองนะครับ ครับก็ทีนี้โน้ตดนตรีเนี่ยพอมาอยู่ในส่วนของ บรรทัด5เส้นแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีลักษณะที่เป็น ลักษณะของเสียงที่จะบ่งบอกเนี่ยนะครับที่สำคัญก็คือ เรารู้จัก ในส่วนของเสียงโน้ตนะครับโน้ตที่บันทึกไปในบรรทัด5เส้นเนี่ยจะเป็นการบ่งบอกตำแหน่งของเสียง เนี่ยนะครับ โน้ตที่บันทึกใน5เส้นเนี่ยก็จะมี สองแบบเนี่ยนะครับก็คือแบบที่อยู่ในคาบเส้นเนี่ยนะครับ กับแบบที่อยู่ในช่องนะครับ ในคาบเส้นก็เรียกว่า on a line นะครับในช่องก็ in space เนี่ยนะครับนะ สิ่งสำคัญก็คือในโน้ตที่ อยู่ในบรรทัด5เส้นเนี่ยก็จะบ่งบอกตำแหน่งของชื่อโน้ตนั่นเองนะครับในกุญแจประจำหลัก Son Treble Clef เนี่ยนะครับ จริงๆวิธีการก็ง่ายๆนะครับบรรทัด5เส้นเนี่ยเราจะนับจาก เขาเรียกว่า เส้นข้างล่างขึ้นไปนะครับ ก็จะมี5เส้นนะครับ1 2 3 4 5ครับก็เรียกว่าบรรทัด5เส้นนั่นเองนะครับในระหว่าง5เส้นเนี่ยนะครับก็จะมีช่องนะครับ4ช่องนะครับในกุญแจประจำหลักซอนเนี่ยนะครับก็คือโน้ตที่จะเริ่มเขียนจากเส้นที่2เนี่ยนะครับโน้ตที่เขียนจากเส้นที่2เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นโน้ตที่อยู่ในเส้นที่2เนี่ยก็คือเป็นโน้ตตัว ซอนนั่นเองนะครับหรือตัว G นะครับตอนนี้เราก็จะเล่นเรียกทับศัพท์ไประหว่างเสียงกับชื่อนะครับอย่างที่บอกไปแล้วว่า ในตำแหน่งของ เสียงดนตรีเนี่ยก็จะเป็นโดเรมีฟาซอนลาทีโดแต่ถ้าเป็นชื่อโน้ตก็ C D E F G นะครับเพราะฉะนั้นโน้ตเสียงซอนก็คือโน้ตตัว G นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในโน้ตเส้นที่2ของกุญแจประจำหลักซอนเนี่ยก็จะเป็นโน้ตตัว G นะครับ ถ้าอยากรู้จักเส้นอื่นเนี่ยนะครับก็โน้ตก็จะไล่เรียงตามลำดับนะครับ ตามลำดับเมื่อกี้ที่เราร้องไปแล้วเนี่ยโดเรมีฟาซอน ลาทีโด นะครับขึ้นเสียง8เสียงเนี่ยนะครับนะ โน้ตตัวซอนก็คือโน้ตตัว G เนี่ยนะครับทีนี้ถ้าอยากรู้จักเสียงอื่นเนี่ยเราก็ไล่เรียงไปอย่างเช่นวิธีการไล่เรียงลำดับในโน้ตบรรทัดเส้นเนี่ยก็จะไล่เรียงระหว่างในเส้นในช่องในเส้นอย่างเช่นถ้าอยู่เส้นที่3เนี่ยนะครับนะเราก็นับจากตัวซอนไป นะครับซอนลาทีครับก็คือเอาตัวซอนนับขึ้นไปซอนลาทีก็เป็นโน้ตตัว T หรือ B นั่นเองนะครับ B นั่นเอง นะครับ ถ้าอยู่ในเส้นที่4เนี่ยเราก็นับขึ้นอีก ซอลลาทีโดเรนะครับ เพราะฉะนั้นในโน้ตที่เป็นเส้นที่4เนี่ยก็คือโน้ตตัว D นั่นเองนะครับ โน้ตที่อยู่ในเส้นที่5ก็นับไปซอลลาทีโดเรมีฟาโน้ตตัว F นั่นเองนะครับ ก็คือเอาตัว G เป็นตัวตั้งนะครับ ในโน้ตเส้นที่2เนี่ยโน้ตตัว G เป็นตัวตั้ง และนับไปหาโน้ตเสียงอื่นเนี่ยนะครับ เราก็จะรู้จักตำแหน่งของชื่อโน้ตในบรรทัด5เส้นนะครับ ว่ามีชื่อโน้ตว่าอะไรบ้าง เช่นเดียวกันวิธีการบันทึกโน้ตอย่างที่บอกแล้ว นอกจากเป็นโน้ตในเส้นแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะมีโน้ตในช่องนะครับ ในหลักการเดียวกันนะครับ เราก็เอาโน้ตตัว G เนี่ยเป็นหลักนะครับนะโน้ตตัว G เป็นหลักนับขึ้นไป นะครับ ในช่องที่1เนี่ยก็นับลงมา G ฟาใช่ไหมครับ เส้นที่1ก็มีใช่ไหมครับ นับเข้าไป ช่องที่2ก็จะเป็น G A ใช่ไหมครับ ถ้าเป็นช่องที่3ก็นับไป G A B C นะครับ และสุดท้ายช่องที่5ช่องที่4ครับขอโทษ ก็จะเป็น G A B C D E ครับก็จะเป็นโน้ตเสียง E นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นหลักการก็คือเราใช้ ในกุญแจประจำหลักซอน table clef เนี่ยนะครับ table clef เนี่ยนะครับ เราจะใช้เส้นที่2เป็นตัวหลักนะครับ คือเส้นที่2นะครับ เส้นที่2คือโน้ตตัว G นะครับ โน้ตตัว G เป็นตัวหลักเพื่อที่จะไปหา ตำแหน่งเสียงอื่นๆนะครับ ในตำแหน่งของโน้ต5เสียงที่เรารู้จักอยู่แล้ว C D E F G A B C คือโดเรมีฟาซอลลาทีโด นะครับ คือโน้ต8เสียง เสร็จแล้วจากโน้ตตัว G เนี่ยเราก็ไล่เรียงไปตามลำดับนะครับ ในเส้นในช่องในเส้นในช่องเรียงตามลำดับชื่อโน้ตนะครับ เราก็ได้เห็นโน้ตที่บันทึกอยู่ในเส้นในช่องต่างๆเนี่ยนะครับ โอเคครับ ทีนี้ ถ้าเป็นโน้ตที่นอกเหนือจาก ในบรรทัด5เส้นเนี่ยเราก็จะมีเหมือนกันนะเขาเรียกว่าโน้ตเส้นน้อยนะครับ ก็คือจริงๆแล้วแต่เดิมเนี่ย โน้ตในบรรทัด5เส้นเนี่ยนะครับมันก็จะมีโน้ตที่เสียงสูงอย่างที่บอกไปแล้วสุ่มเสียงของดนตรีเนี่ยจริงๆแล้วมีเสียงสูงมากกว่า8เสียงนะครับ มันจะมีเสียงมากกว่านั้น นะครับ มีมากกว่า8เสียงขึ้นไปนะครับ ตามกลุ่มเสียงเครื่องดนตรี เสียงเครื่องดนตรีในวงออเคสตราเนี่ยนะครับ ก็มีกลุ่มเสียงที่มีความแตกต่างกันระหว่าง tone color ของเสียง โน้ตที่มีเสียงสูงแหลมนะครับ อย่างเช่นโอโบ ฟลุต พิคโคโลนะครับ โน้ตที่ เป็นกลุ่มเสียงต่ำ เช่นคลาริเนตเนี่ยนะครับ เบสคลาริเนตหรือบัสซูนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในสุ่มเสียงของเสียงเครื่องดนตรีเนี่ยจริงๆแล้วแค่เพียงบรรทัด5เส้นเนี่ยอาจจะบันทึกไม่พอนะครับ ถ้ามีเสียงที่สูงขึ้นไปมากกว่านั้นเนี่ยก็ใช้เส้นน้อย ต่ำมากกว่านั้นก็ใช้เส้นน้อยนะครับนะก็คือเป็นเส้นที่ทดขึ้นไปจากบรรทัด5เส้นนั่นเองนะครับ ก็จะเรียกว่าเส้นน้อย อย่างเช่น ถ้าเป็นเส้นน้อยที่สูงจากบรรทัดเส้นขึ้นไปเนี่ยนะครับ เราก็ วิธีการหาก็ เหมือนกันเนี่ยเอาตัว G เป็นตัวตั้งเนี่ยนะครับ นะโน้ตตัว G ก็คือเส้นที่2เนี่ยเป็นตัวตั้งนะครับ ก็นับขึ้นไปนะครับ เส้นน้อยเส้นที่1ก็จะเป็น E F G A นะครับ ก็จะเป็นโน้ตเสียง A นั่นเองนะครับ ก็คือวิธีการต่างๆเนี่ยก็คล้ายคลึงนะครับ เราก็ไล่ขึ้นไป A B C นะครับนะวิธีการหาเสียง ถ้าไล่ต่ำลงมานะครับ ก็เป็นใต้บรรทัด5เส้นก็เป็น D C D นะครับ A นะครับ เพราะฉะนั้นสุ่มเสียงที่มันมีมากกว่าเสียง8เสียงเนี่ยนะครับ เวลาเขียนเนี่ยจริงๆแล้วเราก็ใช้ เขาเรียกว่าเส้นน้อยในการช่วย แต่จริงๆแล้วเนี่ย ในดั้งเดิมโบราณจริงๆเนี่ยก็มีบรรทัด 11 เส้นนะครับ คือสามารถที่จะบันทึกที่เป็น มากกว่า 5 เส้นนะครับ เรียกว่า grand staff เนี่ยนะครับ คือเป็นบรรทัด 11 เส้นเลยนะครับ ก็ สามารถใช้ได้ทั้งกุญแจซอน treble clef แล้วก็ bass clef เนี่ยนะครับ ครับในบรรทัด 11 เส้นเนี่ยก็จะเป็นการเขียนในเครื่องดนตรีเช่นเปียโนนะครับ หรือว่าในสกอร์ที่เป็นการบันทึกเพลงต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ ในกุญแจ bass clef เนี่ยนะครับ ก็จะมีลักษณะที่เป็นคล้ายๆวิธีเขียนเลข1ไทยเนี่ยนะครับ หรือเรียกอีกครั้งอีกอย่างหนึ่งว่ากุญแจประจำหลักฟาเนี่ยนะครับ ก็คือโน้ตเส้นที่4เนี่ยนะครับ โน้ตเส้นที่4โน้ตเส้นที่4เนี่ยนะครับ ก็นับเหมือน บรรทัด5เส้นเลยนะครับ โน้ตเส้นที่4คือโน้ตตัวฟานั่นเองนะครับ คือโน้ตเส้นที่4โน้ตตัวฟานะครับ นะถ้าอยากรู้จักเสียงอื่นเนี่ยก็จะไล่เรียงตามลำดับไปนะครับ ในเส้นในช่องในเส้นในช่องเช่นเดียวกันนะครับ เช่นขึ้นไปจากตัวฟาก็เป็นตัว G ใช่ไหมครับ ขึ้นไป G ก็เป็น A ขึ้นไป A ก็เป็น B ขึ้นไปก็เป็น middle C นะครับ คำว่า middle C เนี่ยนะครับ ก็หมายความว่าเป็นโน้ตที่อยู่ขั้นกลางระหว่าง กุญแจ treble clef กับ bass clef นะครับนี่คือ middle C เนี่ยนะครับ ก็คือเป็นกุญแจเชื่อมระหว่าง เป็นโน้ตที่เป็นเสียงเชื่อมระหว่างกุญแจ treble clef กับ bass clef นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นพอขึ้นไปอีกเสียงขึ้นไปอีกก็จะเป็นกุญแจ treble clef เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นตัวเชื่อม middle C เป็นโน้ตตัวกลางระหว่าง treble clef กับ bass clef นะครับนะส่วนมากุญแจ treble clef เมื่อกี้นี้เราก็ได้รู้จักไล่เรียงเสียงไปแล้วเนี่ยนะครับ ครับก็การระบุชื่อนะครับอย่างที่บอกไปแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นชื่อเนี่ยเราใช้ระบบอักษรภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับก็คือชื่อตัวโน้ตเนี่ยเราใช้ระบบอักษรภาษาอังกฤษนะครับโน้ตที่ออกเสียงนี่จะเป็นอะไรครับโดเรมีฟาซอลลาทีโดเป็นโน้ต8เสียงเนี่ยนะครับ โดเรมีฟาซอลลาทีโด ในโน้ต8เสียงเนี่ยนะครับเวลาเขียนเป็นอักษรภาษาอังกฤษก็เขียนเป็นชื่อนั่นเองนะครับโดคือ C เรคือ D มีคือ E F คือฟาซอลคือ G ลาคือ A และ B คือ T และโดสูงก็คือ C นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือในระหว่างเสียงกับชื่อเนี่ยมันก็จะ พลิกกลับสลับกันนะครับแต่ว่าเวลาเราทำข้อสอบหรือเวลาเขียนถ้าเขาระบุว่า ให้เขียนส่วนใหญ่นะครับข้อสอบส่วนใหญ่เลยเนี่ยก็จะเขียนให้ระบุว่าให้เขียนชื่อโน้ตเป็นอักษรภาษาอังกฤษระบบภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับเราก็ต้องเขียนเป็น C D E F G A B C นะครับเราจะไม่เขียนเป็นคำอ่านเสียงร้องคือโดเรมีอันนี้คือเอาไว้เวลาออกเสียงร้องเพลงหรือเป็นคำอ่านอะไรเนี่ยนะครับก็จะใช้ลักษณะของการร้องแทนขึ้นมาได้นะครับ โอเคครับเพราะฉะนั้นก็ในเบื้องต้นเนี่ยนะครับในส่วนของหมวดเสียงเนี่ยนะครับอย่างที่บอกไปแล้วว่าเสียงของดนตรีเนี่ยนะครับก็เรารู้จักเสียงดนตรีที่เป็น สากลเนี่ยนะครับก็คือระบบที่เป็น โดเรมีฟาซอลลาทีโดนะครับเมื่อไปบันทึกในบรรทัดหน้าเส้นแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีลักษณะที่ สำคัญก็คือมีกุญแจประจำหลักที่เป็น treble clef นะครับกับ bass clef เนี่ยครับที่เป็นแกน staff เนี่ยนะครับ นะ treble clef เนี่ยก็คือใช้เส้นที่2เป็นหลักนะครับโน้ตที่อยู่เส้นที่2เนี่ยครับเป็นโน้ตตัว G นะครับโน้ตที่อยู่เส้นที่4เนี่ยนะครับก็เป็นโน้ตตัวฟา นะครับ นะครับผม เดี๋ยวเราลองไปทำแบบฝึกหัดกันดูนะครับ ว่าในส่วนของแบบฝึกหัดเนี่ยนะครับว่ามีชื่อโน้ตว่าอย่างไรบ้างเนี่ยนะครับ แบบฝึกหัดเรื่องระดับเสียงนะครับเนี่ยก็คือถ้าเป็นกุญแจประจำหลักซอน treble clef เนี่ยครับ เราก็ใช้อย่างเมื่อกี้ที่บอกไปแล้วก็คือใช้เส้นที่2เนี่ยนะครับ เป็นตัวหลักเพื่อที่จะหาเสียงอื่นๆเนี่ยนะครับนะ ให้เวลา 2-3 นาทีนะครับเดี๋ยวเราจะลองมาเฉลยนะครับตอนนี้ ลองดูนะครับผม เอาละครับก็ เป็นไงครับพอจะทำกันได้ไหมครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูคำตอบกันนะครับ อย่างเช่นโน้ตตัวที่1เนี่ยนะครับ อยู่เส้นที่1เนี่ยนะครับ ก็คือโน้ตเสียงถ้านับจากตัว G ขึ้นไปเส้นที่2เนี่ยนะครับ ก็ถอยลงมา G F E โอเคครับ ทีนี้เวลาเราทำข้อสอบเนี่ยก็ต้องดูดีๆนะครับ มันมีกุญแจที่สวิตช์สลับกันระหว่าง treble clef กับ bass clef เนี่ยนะครับ อย่างที่บอกถ้าเป็น treble clef เนี่ยก็คือเส้นที่2เป็นโน้ตตัว G แล้วถ้าเป็น bass clef เนี่ยนะครับก็เป็นเส้นที่4นะครับเส้นที่4ที่จะบ่งบอกตำแหน่งคือโน้ตตัวฟานั่นเองนะครับถ้าจากตัวฟาตัดลงมาเนี่ยนะครับในช่องที่3ของ bass clef เนี่ยก็จะเป็นอะไรครับ E flat นะครับ นี้ทำถูกก็ตรวจเลยนะครับนะกลับมาสวิตช์กลับมา treble clef เนี่ยนะครับเส้นที่1ของ treble clef ก็จะเป็น E flat เช่นเดียวกันนะครับ ตอนนี้ก็คือถ้าเราสังเกตในข้อสอบเนี่ยก็อาจจะลวงเรานะครับสลับกันระหว่าง treble clef กับ bass clef เนี่ยนะครับสลับกันไปสลับกันมาเนี่ยนะครับนะเพราะฉะนั้นสำคัญคือเราต้องดูกุญแจดีๆนะครับว่ากุญแจที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นกุญแจแบบไหนนะครับเป็น treble clef นะครับ นะถ้าเป็น treble clef เนี่ยนะครับก็ ต้องใช้เส้นที่2เป็นหลักถ้าเป็น bass clef ก็ใช้เส้นที่4เป็นหลักในการที่หาเสียงนะครับโอเคเราก็สวิตช์กลับมาในส่วนของ bass clef นะครับถ้าเป็นช่องที่2ของ bass clef เนี่ยก็คือ C แต่ทีนี้ถ้าเราดูดีๆนะครับมันมีเครื่องหมายด้วยให้เราต้องเขียนชื่อตามเครื่องหมายที่เกิดขึ้นด้วย C natural นะครับก็หมายความว่าเราต้องเขียนตามตำแหน่งถ้าเขียน C เฉยๆเนี่ยแล้วมีเครื่องหมาย natural เข้ามาแล้วเราไม่เขียน natural เข้าไปเนี่ย ก็ถือว่าผิดนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีเครื่องหมายเนี่ยเราก็เติมตามเครื่องหมายไปด้วย C natural นะครับ โอเค ทีนี้กลับมาในกุญแจ treble clef เนี่ยนะครับโน้ตที่อยู่ช่องที่4ของ treble clef ก็คือโน้ตตัว นับไปจาก G เส้นที่2นะครับ G A B C D E นะครับเป็นโน้ตตัว E นั่นเอง นะครับแล้วถ้าเป็น bass clef เนี่ยนะครับใต้เส้นน้อยนะครับเป็นเขาเรียกว่า Little line เนี่ยนะครับเป็นโน้ตที่ใต้บรรทัด5เส้นออกไปเนี่ยนะครับนะก็เป็นเรียกว่าใต้เส้นน้อย นะครับ ใต้บรรทัดเส้นเส้นที่1นะครับ ถ้าเป็น left clef ก็คือตัวอะไร ครับ ตัว E นั่นเองนะครับโอเคนะครับนี่นะครับ ทำถูกบ้างไหมเอ่ย เอาละครับก็ แล้วก็จะ มี ในเรื่องของ คำศัพท์เฉพาะนะครับที่ เวลาเราไปทำข้อสอบเนี่ยอาจจะต้องดูนะครับคือ on a line หมายความว่าโน้ตที่อยู่ในเส้นนะครับ above โน้ตที่อยู่เหนือบรรทัดหน้าเส้นนะครับ middle C เมื่อกี้ ได้บอกไปแล้วนะครับคือโน้ตระหว่างกลางของ treble clef กับ left clef เนี่ยครับเรียกว่า middle C นะครับ below below ก็คือโน้ตที่อยู่ใต้บรรทัดหน้าเส้นนะครับ นะ เพราะฉะนั้นเวลาทำข้อสอบเนี่ยก็ต้องมีคำศัพท์พวกนี้ที่เราต้องเหมือนว่าต้องแปลนะครับว่าตามคำสั่งต้องการให้เขียนโน้ต ในตำแหน่งไหนนะครับ on a line โน้ตที่คาบเส้น above โน้ตที่อยู่เหนือบรรทัดหน้าเส้น middle C below มี on space เนี่ยนะครับโน้ตที่อยู่ในช่องนะครับนะอันนี้เราก็ต้อง ไป ดูโจทย์ดีๆว่าเวลาโจทย์ให้ทำในเรื่องของ ตำแหน่งอะไรแล้วเนี่ยนะครับเราต้องเขียนตามนั้นให้ตรงนะครับเช่นถ้าเป็น G on a line เนี่ยนะครับคือโน้ตที่อยู่อะไรครับโน้ตที่อยู่ใน โน้ตที่อยู่ในเส้นครับเส้นนะครับเราก็ต้องเขียนในครับเส้น B above B ที่อยู่เหนือบรรทัดเส้นเนี่ยนะครับเราก็ต้องเขียน B flat ด้วยนะครับใส่ flat ไป middle C middle C ก็คือโน้ตระหว่างกุญแจซอลกับกุญแจฟานะครับ below โน้ต F ที่อยู่ใต้บรรทัดหน้าเส้นนะครับเพราะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเขียนออกไป ให้ถูกเลยนะครับฟา ฟาซอลลาซิโด ฟาซอลนะครับ ฟาซอลลาซิโดนะครับ ฟาซอลลา ฟาซอลลา ครับ below คือโน้ตที่อยู่ใต้บรรทัดหน้าเส้นนะครับถ้า C in space เนี่ยนะครับก็คือเราต้องเติมไปให้ถูก เอาละครับก็สรุปในส่วนของสุ่มเสียงวันนี้นะครับก็หมายความว่าเสียงของดนตรีเนี่ยนะครับ มีระบบเรียกที่แตกต่างหลากหลายก็แล้วแต่นะครับแต่ในที่สุดแล้วเวลาถ้าจะบันทึกเนี่ยนะครับเราใช้ระบบเดียวนะครับก็คือระบบที่เป็น อักษรภาษาอังกฤษนะครับ ก็คือ C D E F G A B C นะครับ อันนี้คือเป็นระบบที่ใช้บันทึกระบบเดียวที่มีอยู่ ส่วนถ้าจะร้องหรือสุ่มเสียงอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ร้องตามสำเนียงของภาษาของแต่ละชาติไปเนี่ยนะครับ พอจะมาบันทึกในตำแหน่งของบรรทัด5เส้นแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะมีตัวหลักๆก็คืออะไรครับ มี treble clef นะครับ มี treble clef เป็นหลักในการที่จะบอกตำแหน่งการบันทึกนะครับ เสร็จแล้วก็มี bass clef นะครับ เป็นกุญแจประจำหลักฟา treble clef กุญแจประจำหลักฟาเป็นหลักในการ คิดตำแหน่งของโน้ตที่อยู่ในตำแหน่งบรรทัด5เส้น ตำแหน่งบรรทัด5เส้นนะครับ ก็จะมีโน้ตตั้งแต่โน้ตพักเส้น โน้ตที่อยู่เหนือบรรทัด5เส้น middle C below on the clef โน้ตที่อยู่ใต้บรรทัด5เส้น E space นะครับ แล้วสุ่มเสียงที่เรียงลำดับนะครับ ออกมาเป็นโน้ตต่างๆบน5เส้นเนี่ยนะครับ ก็จะมีสุ่มเสียงที่ตายตัว นะครับ ก็คือเป็นตำแหน่งของที่ตายตัวออกไปนะครับ เช่น ถ้าเราไปเขียนในกุญแจเสียง C major กุญแจเสียง C major เนี่ยนะครับ ก็จะมีตำแหน่งที่ตายตัวนะครับ ก็คือ เริ่มจากตัว C ใช่ไหมครับ C D E F G A นะครับ นะเป็นตำแหน่งของที่เป็นลักษณะของตำแหน่งเสียงที่ตายตัวขึ้นมานะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็คงจะเรื่องของกลุ่มเสียงหมวดเสียงเนี่ยนะครับ ในโน้ต8เสียงหรือมากกว่านั้นเนี่ย นะครับ เราก็คงจะไปรู้จักวิธีการบันทึกกันได้มากขึ้นนะครับ ก็ในที่สุดแล้วเนี่ยที่สำคัญก็คือการทำแบบฝึกหัดการบ้านนะครับ เสริมในการที่จะเพิ่มความเข้าใจในบทการเรียนรู้ของเรานะครับ ผมก็ขอจบในส่วนของเรื่องเสียงดนตรีไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ไว้พบกันในเรื่องต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ